ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้อัปเดตไก่ย่างชิ้นโตโต ชิ้นละสิบห้าบาทเด้อ มาอัปเดตเบิ่งว่าในร้านมีหยัง เนี่ย ไก่ทอดชิ้นละสิบห้าบาท ทอดเตาถ่านเด้อจ้า อ้าว มาเบิ่งกันดู เนี่ย ทอดเตาถ่านเลยจ้ะ ไปเรื่อยๆ ไม่รีบ ทอดเตาถ่านเลย แซ่บๆหอมๆนำกันเลยจ้า มาเบิ่งเลย อ่า มื้อนี้มีหยังแหน่ หมูพวงเหลือแค่นี้ละจ้ะหมูพวง เฮ็ดมาหน่อยจะมีหมูยอสิบบาท มีปลาทูเค็มตัวยี่สิบห้าจ้ะ นี่ก็ปลาทูตัวละสามสิบตัวใหญ่ๆเลย สิมีหยังพวกแกงก็มีแกงหน่อไม้ มีแกงคั่วหอยแมงภู่จ้ะ กับหมูทอดคือกันแต่เฮ็ดแบบใส่ถุงจ้า มีส้มปลาน้อยบ้านเฮาเลยนะจ้ะไม่มาจากกาฬสินธุ์เลยเนี่ย มาจากกาฬสินธุ์ถุงละสิบบาท ถุงละสิบบาทจ้า อันนี้ก็มีแจ่วบักพริกใส่ไข่สิบบาทคือกัน ยังมีอยู่เด้อกับข้าวถุงละสิบ เฮ็ดแบบออกขายง่ายขายคล่องเลยจ้า อ้าวผักดองก็สิบบาท แต่ว่าเหลือถุงเดียวจ้า เหลือถุงเดียว ออกเบิดแล้วนอกนั้น อันนี้ก็สิปลาส้มใส่ผักเกดอย่างดียี่สิบบาท สิมีปลาหัวขาดจ้ะ สิมีหยังอีก ปลาหวานกล่องละยี่สิบบาทจ้า นี่แหละจ้า เครื่องตำปลา นี่ก็สิมีหน่อไม้ผักกันจองลวกจ้า นี่หมูยอลวกแล้วหั่นแล้ว อันนี้หอย อันนี้เห็ดหูหนูขาวเนาะจ้ะเนาะ เครื่องตำปลาจ้า นี่จ้ะผักหอมเปรย์บ้านเฮาหรือว่าผักชีใบเลื่อยเนาะ มีเม็ดกระถิน นี่จ้ะ อัปเดต จ้า ขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตามรับชม มาอัปเดตให้เบิงเอาไว้คราวหน้าอีกเนาะค่ะ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิงไปเรื่อย ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ